เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอ gameplay ของ For Honor ในช่วงเอ่อ Close Beta นะครับเอ่อตัวเกมกำลังจะมี Open Beta เร็วๆนี้นะ รู้สึกจะเป็นวันที่ เก้า นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เก้า ถึง สิบสาม หรือน่าจะ เก้า ถึง สิบสาม น่าจะเป็นช่วงเอ่อ Open Beta นะครับ ก็คือหมายความว่าใครอยากจะลองก็ลองได้เลย ไม่ต้องมี รับไม่ต้องได้รับเชิญ ไม่ต้องมีสิทธิพิเศษใดๆนะ คนจะเล่น Close Beta เขาต้องไปลงทะบงทะเบียนอะไรกันนะฮะ Open Beta เริ่มแล้วลุยได้เลยนะ ไม่ต้อง รออะไรกันอีกต่อไป แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ผมมี gameplay หนึ่งแมตช์ของตัวเอ่อ For Honor ให้ดูกันนะ โดยในแมตช์นั้นผมเล่นเป็น Warden ก่อนที่เราจะเข้าแมตช์อันนี้ผมมาแต่งตัวตัวละครเพิ่มเติม เล็กน้อยนะ จากคราวที่แล้วก็ อาจจะมีคนไม่ได้สังเกตอะไรมันเท่าไหร่ว่าวิธีการแต่งตัวหรือว่าอะไรมันเป็นยังไงก็ ไม่เป็นไรนะเอามาให้ดูสั้นๆนิดเดียว แล้วอันนี้ก็จะเป็นช่วงเข้าแมตช์แล้วนะฮะคนก็ เล่นกันรู้สึกจะ full game นะ อันนี้เริ่มต้นมาจะมีหกแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีจอยเข้ามาอีก อันนี้ก็คือเป็นหน้าหน้าจอเลือกตัวละครที่ต้องการนะ ฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายผมจะมี เอ ไอ นะมีบอทอยู่คนละตัว เลือก skill ก่อนเข้าเกมนะครับ เลือกตัวละครเลือก skill เรียบร้อยแล้วก็กด Ready หลังจากนั้นก็รอทุกคนพร้อมๆกันนะฮะ อ่า นี่เป็นหน้าจอ Move Set ของ Warden ซึ่งถ้ามีแค่นี้นะฮะ Warden มีท่าน้อยมาก แต่มันเป็นตัว basic แล้วก็เป็นตัว พื้นฐานที่ เอ่อเล่นได้เจอได้กับทุกคนในทุกสถานการณ์ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเป็นตัวสมดุลก็ว่าได้นะ อันนี้กำลังจะ เข้าแมตช์แล้วรอสักครู่นะฮะ Shoulder Bash อ่าแล้วก็ Shoulder Bash Mix Up Mix Up Clutching Counter Strike สามท่าด้านล่าง เป็นท่าที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นท่าสำคัญที่ Warden จะต้อง ศึกษาให้ดีเลยนะ ซึ่งผมคงจะทำเป็นวิดีโอเจาะลึกเกี่ยวกับตัว Warden อีกครั้งหนึ่งเมื่อ เมื่อพร้อมกว่านี้นะ อันนี้คือเป็นช่วง beta ผมต้องรีบเล่นให้ได้เยอะๆ แล้วก็อัดวิดีโอมาให้ได้มากๆที่สุดนะฮะเอาละเกมเริ่มแล้วนะฮะ แมตช์เริ่มแล้ว โอเคฮะ ตอนนี้ผมเดินนำทัพมาเลยนะ จริงๆ คนอื่นก็จะชอบบุกไป A กันก่อน เพราะ A จะอยู่ใกล้จุดเกิดของเราในแมตช์นี้นะ แล้วมาถึงก็ เจอกับโนบุชิหนึ่งคน แต่เขาก็หนีไปแล้ว แล้ว stamina ผมหมดนะฮะ สังเกตจอเป็นสีขาวดำ stamina หมดนี่อันตรายมาก เพราะว่าอันนี้มาถึงใกล้กัน <laughs> ไม่มีไม่รู้เลยว่ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆ เพราะว่าการที่ stamina หมดเนี่ยจะทำให้เราโดนทุ่มหรือโดน guard break สองครั้งนะ จะเป็นการทุ่มแล้วเราจะตายได้ง่าย อันนี้ศพแรกได้ได้มาละ ไม่ใช่ตายฮะ หมายถึงโดนทุ่มแล้วจะล้มลงกับพื้น รวมไปถึงเวลาโดน parry ก็จะล้มลงกับพื้นด้วยนะ อ่า นี่ตายไปสองคนเรียบร้อย แต้มฝ่ายศัตรูฝ่ายสีส้มนำนะฮะสองร้อยกับฝ่ายเรามีอยู่ร้อยเดียวเท่านั้น อันนี้เป็นการลุมแล้วลุมสามแล้วผมได้ kill นี้ไปนะเป็นการ steal แย่ง kill <laughs> ที่ชาวบ้านเขาพยายามสู้กันแทบตาย เอ่อการฆ่าเยอะๆอาจจะไม่ได้ทำให้เราชนะในแมตช์นั้นเสมอไปอย่างที่เห็นนะฮะ ทีมของผมนี่มาถึงก็ ฆ่าไปสามคนแต่ว่าแต้มเราตามอยู่นะการที่จะได้แต้ม ดึงแต้มกลับมา ในโหมดนี้ดีที่สุดก็คือการยึดจุดนะตอนนี้แต้มเราใกล้เคียงกันแล้วโอ้มีโดน โจมตีจากด้านหลังเป็นโนบุชิอีกหนึ่งคน โอ้แล้วนี่มีผมสองลุมเอาโดนกลายเป็นสามลุม ตอนแรกจะหันหลังหนีแล้วก็มานึกขึ้นได้ห่วงเพื่อนแต่ไม่ทันแล้วเพื่อนตายฮะ โปรดสังเกตว่าผมยืนอยู่ในจุด B แต่มันไม่ช่วยฮิวนะครับไม่ช่วยไม่ช่วยฮิวคือผมขึ้นมาเลยนะผมต้องวิ่งกลับไปที่จุด A นะฮะ เพื่อที่จะมีคนวิ่งตามผมมาด้วยนะฮะ คือต้องต้องอยู่ในจุด A เท่านั้นถึงจะมีการฮิวนะแล้วก็ผมเชื่อว่าจุด C ก็จะช่วยฮิวได้ด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่า เพราะอะไรเพราะว่าจุด B เป็นจุดที่มีการปะทะกันหรือเปล่ามันเลยไม่มีการฮิวอันนี้ผมไม่ไม่แน่ใจนะอันนี้วิ่งหางจุกตูดเลยฮะไม่แน่ใจว่ายังตามอยู่หรือเปล่าโดนตามอยู่เลย สองคนไม่ลดละใดๆเลือดผมก็ไม่มีไม่ฟื้นเองด้วยนะครับผมเอ่อสังเกตว่าผมจะต้องเก็บ feat นะครับ skill ที่มุมซ้ายล่างของจอให้ได้เต็มหนึ่งดาวเป็นอย่างน้อยผมถึงจะได้ passive skill ที่เป็นการฟันพวกลูกกระจอกแล้วฟื้นเลือดขึ้นมานะตอนนี้ผมยังไม่ได้หนึ่งดาวนะเพราะฉะนั้นฆ่าลูกกระจอกไปก็เลือดไม่ขึ้นนะครับอย่างเช่นแบบอ๋อนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วได้หนึ่งดาวแล้วขออภัย อ่า บอกผิดไปหน่อยนะตอนนี้ นี่โดนฟันมาเกือบตายนะอ้าวแล้วก็โดนรู้สึกจะเป็น damage over time ครับนี่ครับความร้ายกาจของโนบุชิไม่ได้อยู่ใกล้ผมนะแทงผมเลือดไหลแล้วผมก็ไปเลือดตกในตายทีหลังนะฮะ อ๋ออันนี้ผมไม่ได้เอ่อเล่นสดนะครับอันนี้คือเล่นไปพากไปนะโอ้โหเอ้ยผมไม่ได้เล่นไปพากไปแต่เป็นวิดีโอที่ผมอัดไว้แล้วมาพากตามหลังนะสังเกตแต้มนะฮะสองร้อยสี่สิบเก้ากับสี่ร้อยเก้าสิบนะฮะทิ้งกัน ค่อนข้างไกลนะฝ่ายตรงข้ามห้าร้อยแล้วเท่าตัวเลยนะฮะแต้ม อันนี้ยึด ยึดคืนพื้นที่ได้ก็ได้ แต้มกลับมากลับมาสูสีโอ้ตอนนี้สองต่อสองแต่การโจมตียังมั่วไปหมด คือผมก็ยังมั่วนะตอนนั้น เพราะว่ามันเป็นช่วง beta แล้วผมก็เพิ่งเคยเล่นเพราะฉะนั้นอาจจะยังแบบมึนไปหมดวิธีการควบคุมนะฮะก็จะยังคงต้องมึนไปอีกสักพักนะ <laughs> เพราะว่าผมเล่น beta จบก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นแต่อย่างใดนะฮะ อ่านี้พยายามลุมฟันกันอ่าเขาได้ revenge gauge กลับมาผมกำลังจะโดนฟันแล้วก็น่าจะไม่รอดครับโดนหวดย้ำๆตายไปนะฮะโอ้แทนที่จะเอาชนะได้เพราะสองคนนะฮะแต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดนะเพราะโดนผมลุมสาม โอเคแต้มเราพลิกกลับมานำแล้วนะครับห้าร้อยต่อสี่ร้อย แล้วก็เพื่อนนี่ชุบชีวิตด้วยนะฮะไม่ต้องไป spawn ใหม่นะฮะเพื่อนช่วยชุบชีวิตขึ้นมาให้นะครับเสียจุด B เสียแต้มร้อยหนึ่งนะฮะแต้มกลับมาสูสีก้ำกึ่งมากนะครับ อ่าเข้ามาตบรัวถ้าตีเป็นวงกว้างนี้ใช้จัดการศัตรูดีมากแต่มันก็ไม่ได้ใช้จัดการเฉพาะพวกลูกกระจอกนะนี่ มันไอ้นี่กันด้วยมันมันสามารถใช้ระหว่างการดวลได้ด้วยนะก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันเพราะศัตรูจะงงว่ามันคือท่าอะไรนะครับ กันไม่ถูกอะไรแบบนี้นะ สังเกตเมื่อสักครู่อยู่ใกล้เพื่อนแล้วช่วยกันตีลูกกระจอกใหญ่เลยนะปรากฏว่า <laughs> ฟันกันเองนะต้องระวังนะนี่ซ้ายคนขวาคนนะอย่างที่เคยบอกไป ควรจะ นี่แล้วก็เกิดเอาตามวิ่งหนีไปแต่เพื่อนผมเลิกตามแต่ผมตามต่อฮะ ศัตรูจะหนีไปถึงไหนโอ้เลิกตามซะก่อนโอ้นี่กลับมาหันหลังกลับมาฟันพลาดฟันว่าวอ่ะไม่เป็นไรเขาหยุดสู้กันตรงนี้เขาหยุดสู้กันผมพยายามจะฟันได้ไหม เขาหนีไหมเขาไม่หนีครับเขาดวล โอ้นี่สังเกตระยะของโนบุชิไกลมากด้วยความที่ใช้เงานะครับ โอ้โห ร้ายจริงๆนี่โดนโดนลุมสกรรม stamina ก็หมดนะผมอันตรายแล้วเลยวิ่งหนีมาแทนเพื่อนเมื่อกี้ช่วยกันอยู่ดีๆหนีไปซะก่อนนะ ตามมาไหมตามมาครับ วิ่งวิ่งกลับบ้านอันนี้สังเกตว่าหน้าจอผมยังกระพริบอยู่ก็คือ status เลือดไหลยังมีผลอยู่นะครับ อ่ากลับมาฮิวแล้วนะฮะ รอสักครู่ไอ้คนตามผมโดนเพื่อนลุมสกรรมตายไปแล้ว อ่าพอเลือดเต็มแล้วเราก็กลับไปรบกันใหม่ เออผมไม่ได้บอกไว้ในคราวที่แล้วว่าการแต่งตัวละครเนี่ยพวกแต่งอาวุธชุดเกราะแต่งดาบเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรก็คือมันช่วยเพิ่ม stat ด้วยนะครับเพิ่มการแบบ หายเหนื่อยเร็วฟันแรงเพิ่ม defense อะไรแบบนี้เป็นต้นนะนี่ได้ ได้คิวเฉย แล้วคนนี้ช็อตนี้ว่าไง ฟันยังไม่เหยาะไม่ค่อยจะโดนเลยครับ มันเป็น ความ noob จริงนะฮะอันนี้ <laughs> noob noob จริงไม่ได้ noob เล่นเอาจะแหกกาดเขาได้ไหม เขาจะตายก่อนไหมแล้วสับไปดอกนี้เรียบร้อยได้มาฮะ execute ซาตัดหัวได้เลือดกลับมานิดหน่อยด้วยฮะ โอเคเราต้องยึดจุด B กลับคืนมาแต้มตอนนี้ผมไม่ได้ดูกลับมาที่หกร้อยต่างกันนิดหน่อยนะถือว่าใกล้เคียงสูสีกันมาก เอาละ กลายเป็นศัตรูนำไปเจ็ดร้อยแล้วอ๋อแล้วมีอยู่ตรงนี้หนึ่งคน สองคนตายไปหนึ่งคนแล้วคนนี้ว่ายังไงโอ้นี่ครับโดนท่าสตันครับเป็นระเบิดควันนะทำให้มองไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นว่าเลือดเราเหลือเท่าไหร่ศัตรูจะโจมตีมาจากทิศทางไหนแล้วก็ตายฮะ โดนเขาฟันตายสังเกตว่า skill พวกนี้ถ้าใช้ในจังหวะที่ถูกต้องสถานที่ที่ถูกต้องแน่นอนว่าเป็นจุดเปลี่ยนของเกมนะแต้มเจ็ดร้อย แปดร้อยกลับไปกลับมาสูสีมากนะครับ อย่างที่บอกฮะจุดเป้าหมายของโหมดเอ่อ Dominion เนี่ย เอ่อไอ้ Domination ไม่ใช่ Domination Dominion Domination คือใครแต้ม หนึ่งพัน ก่อนถึง หนึ่งพัน ก่อน โควต้าการ respawn ของฝ่ายตรงข้ามจะหมดนะฝ่ายตรงข้ามจะไม่ได้เกิดใหม่ เพราะฉะนั้นเรากำลังแข่งกันให้ใครจะถึง หนึ่งพัน เร็วที่สุดนะครับ โอ้นี่เพื่อนเพื่อนคนนี้โดนตัดหัวชุบไม่ได้ คนนี้มีเครื่องหมายกากบาทสภากาชาดก็ชุบได้นะฮะแล้วก็ไปตายอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังนะฮะ อันนี้เจอกันตรงบันไดสับกันก่อนเลย อ่านี่เขาการ์ดเบรกผมแล้วเพื่อนเข้ามาเสียบพอดีไม่อย่างนั้นช็อตเมื่อกี้ผมต้องโดนฟันนะฮะอันนี้โควต้าผมหมดแล้ว ฝ่ายผมแต้มถึงพันแล้วแล้วก็เนี่ยครับขึ้นรายชื่อสี่คนนะใครตายตอนนี้ฝ่ายผมหมดโอกาสแล้วนะครับ ไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะ อ่านี่เขามากันใหญ่เลยนะลุมโอ้โหลุมไม่น่ารอดครับช็อตนี้วิ่งอื้อหือ เรียบร้อยฮะแต่เพื่อนสังเกตแต้มครับเก้าร้อยต่อแปดร้อย เพื่อนผมยึดจุดแล้วดึงแต้มกลับมาได้นะฮะทำให้ตอนนี้การเราสามารถฝ่ายเราสามารถ respawn ได้เป็นปกตินะครับ กลายเป็นแต้มเก้าร้อยกับแปดร้อยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอ่านี่เขาแต้มกลับไปพันอีกแล้วนะฮะเกมมีโอกาสจะพลิกไปพลิกมาได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วพวกเขาอยู่ติดกันเกาะกลุ่มกันนะฮะเพราะฉะนั้นการจะเข้าโจมตียากมีคนล้างท้ายอีกคนนึง โนบุชิคนนี้จะโดนผมฟันไหม จะโดนไหมโอ้มีการลุมสามลุมสี่โอ้โหนี่สามต่อสอง เราจะจัดการได้เป็นหนึ่งคนแล้ว โดนแทงอยู่ อ่ะฟันโดนไหมไม่โดน กาดได้ สับไม่โดนแล้วก็โดนแทงช็อตนี้ผมตายไหมเนี่ย โอ้ฟันได้ครับไปเรื่อยๆเลยผมโอ้แล้วเก็บได้หนึ่งคนโชคดีมาก อ่าแล้วมีคนพยายามจะชุบเพื่อนแล้วชุบสำเร็จเพื่อนฟื้นขึ้นมาฮะแต้มอยู่เก้าร้อยใกล้ๆกันนะฮะ พอดีว่าโซนเมื่อสักครู่โซนเป็นอันนี้มีการชุบกันขึ้นมาอีกแล้วอีลุงตุงนางมากแล้วผมตายไปนะฮะสุดท้าย โอ้แต้ม เก้าร้อยอ่าเราถึง หนึ่งพัน ก่อนนะเพื่อนไปมัวไป ไล่ยึดพื้นที่ในขณะที่ ผมกับเพื่อนอีกคนนึงดึงศัตรูเอาไว้สามคนนะทำให้เขาไม่ได้ไปยึดพื้นที่ที่ไหนกลายเป็นฝ่ายผมที่ยึดพื้นที่กลับคืนมาได้และได้แต้มถึง หนึ่งพัน แล้วฝ่ายเขา โดนจำกัดการ respawn แล้วครับฝ่ายผมขึ้นแท่นแล้วครับ พวกเขาตายกันได้เนี่ยยังกระจุกกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคนนี้เหลือเลือดน้อยเรียบร้อย execute ผ่านไป สับหัวขาดแบบนี้ไม่สามารถ ชุบชีวิตขึ้นมาได้นะไอคนนี้ก็เหลือเลือดน้อยไม่เยอะครับ สับไปอีกครั้งหนึ่งได้อีกสองคนนะครับโอ้โหสองคนรวดและโดน execute ฟื้นไม่ได้เช่นกันเหลือฝ่ายศัตรูตรงข้ามตายไปอีกหนึ่งเหลือแค่คนเดียวอยู่ที่ไหนตอนนี้ต้องหาแล้วนะฮะ น่าจะไป ดวลอยู่กับใครที่โซน C หรือเปล่าอ่าฝ่ายเขาฝ่ายเราแต้ม หนึ่งพัน ทั้งคู่แต่ฝ่ายเขาเหลือแค่คนเดียวและไม่มีโอกาส respawn นี่ผมเลือกใช้ความสามารถ ยิง catapult มาจัดการลูกน้องตายทั้งฝูงฮะ อ่า และจะ หากันเจอหรือเปล่าหรือเพื่อนผมจะเป็นคนเก็บไป ยังไงหากันเจอไหมแต้มทะลุ หนึ่งพัน ทั้งคู่อันนี้มีเพื่อนตายอยู่ตรงบันไดนะฮะ พยายามจะเดินฝ่าศัตรูเดินไปไม่ได้ เอ่อตัวอ่าชนะแล้วนะตัวลูกกระจอกใช้ขวางทางได้ค่อนข้างดีนะฮะ ก็เรียบร้อยจบกันไปอีกหนึ่งแมตช์เป็นผู้เป็นฝ่ายชนะไปโปรดสังเกตผมแต้มเยอะที่สุดแม้จะไม่ได้ฆ่าเยอะที่สุดนะฆ่าเก้าช่วยสิบเอ็ดตายแค่ห้า คนที่ทำแต้มเยอะที่สุดอาจจะไม่ใช่คนที่ฆ่าเยอะที่สุดนะฮะคนที่อยู่ท็อปตารางอาจจะเป็นคนที่ทำสกอร์เยอะสุดต่างหากนะฮะก็ ให้ดูกันแมตช์สั้นๆนะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ